สวัสดีค่ะ
นี่ไง
ใส่ออร่าแบบเขาตาปึ้งเลยอะ
เรา transition ตัวเองอะ
ปึ้งเลยอะโอเค
สุดสุดๆมา
วันนี้มันคืองานอีเวนต์แรก งานงานงานเขาเรียกงานคู่งานแรกของแม็กกี้บาร์
โอเค
ที่น้องได้ลงไว้ในช่อง
น้องเขียนชื่อชื่อคลิปว่างานอีเวนต์แรกคู่
เฮ้ย งานคู่แรกกับพี่แม็กเป็นยังไงมาดูกันมา
เจ็ดนาทีโอ้ยพี่แม็กหล่อพี่แม็ก
ชมพูเหรอ งานอะไรคือพี่ดอเหรอ
ใช่พี่ดอพี่ดอ
คือห้างแตกแล้วตอนนั้น
โอเคโอเค good good good
เฮ้ยพี่เงินนะ
เออ save เลยอ่ะ ถ้าแม่ชาวฉันก็คือยืนฮอปอยู่นั่นแหละ
โอ้ยแล้วหิวอยู่
เยี่ยมมาก
แล้วหิวอยู่อ่ะบาสเด็ก
บาสติก
สวัสดีครับ พร้อมครับ พร้อมครับถามใครถามตัวเองใช่ไหม
ไม่พร้อมครับ
วันนี้เป็นอีเวนต์แรกของแม็กกี้บา
งานแรกงานแรก
ด้วยนะครับผมฝากด้วยตื่นเต้นมาก เดี๋ยวค่อยมาเปิดคลิปนะครับ บอกเขาด้วยบอกเขาด้วย เป็นเป็นคนจริงใจ
สั่นเลยอะรู้ว่า
สั่นแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น ไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
มาอยู่นี่มาอยู่นี่มา อ่ะเดี๋ยวฝากเจ๊ถ่ายบรรยากาศไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันครับ
เคที่ดอ
ตื่นเต้นอ่ะ งานแรกคู่อ่ะ
งาน
คู่แรกเออเดี๋ยวพูด
คู่แรก
เออเดี๋ยวพูด
คู่แรก งานคู่งานแรก
งานคู่งานแรกผิดหมด
ไม่ใช่ว่ามีหลายคู่ ไม่งั้นจะแปลว่ามีคู่แรก
งานแรกคู่งานแค่ลูกเฮ้ย
งงอะตอนนี้เราเริ่มงงแผนแล้ว
มีแค่ลูก ไม่เป็นงานคู่ งานแรกงานแรกเรา
ที่อยู่ในห้างเนาะ
คือตื่นเต้นจริงๆอะ
ปกติ
พี่แม็กพี่แม็กนิ่งไปเลยเนาะเออ
เป็นเดี่ยว แต่งานนี้เป็นงานแรก
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ย
ฮะ
หมอช่วยเพื่อนด้วยครับหมอ
ใครตัดเนี่ย
ตัดโดนเส้น
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวไม่หลับ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อุ้ยน่าจะร้องเพลงครั้งแรก ฉันจำความรู้สึกตอนนั้นได้นะถึงไม่ได้ไปแต่ก็ตามในในบ้านดำ
เวสเกตหรอ
พี่แป๊กกับน้องบาสด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เลยต้องบอกแบบนี้ว่า เลข เก้าสิบสี่ ทำเหตุ
อันนี้พูดจริง
บอกเลยเก้าสี่กูถูกแน่นอน
อ๋อเออใช่เราถูก ช่วงนั้นน่ะ
เก้าสิบสี่ คุณนี่ใช้ได้เลย
จำได้ช่วงนั้นตาม
ล่าสุดก็ได้ผ้าสามสีมาแล้วครับ
เอ็นดูผูกที่มือผูกที่ข้อมือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยากนะ
เออ
อะไรให้หลุดอ่ะ
เออให้มันหลุดให้หมด หลุดให้ได้มากที่สุด
อ๋ออันนี้ป้าที่แฟนคลับที่แบบว่าเตรียมคำพูดแล้วแบบไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเออ
ที่เราดูว่า
เห็นทุกคนนะคะโพสต์รอเลย
กล้องนี้ก่อนนะ
เดี๋ยววิดีโอ
โอ้โห
คนนะคะ
ครั้งแรกคือ
สองสาม
สุดๆ
น่าจะเซ็นทรัลลาดไหมคะ
เซ็นทรัลเวสเกตที่ฉันเห็นเมื่อกี้ อุ้ย ช่วงวันเกิดน้องเหรอ
คืออะไรคะ
To you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to
you
งานแรกแฟนคลับเยอะขนาดนี้จริง
แฟนคลับจะเยอะขนาดไหนเนี่ย
ทางด้วยนะครับ
ว้าวเปิดจริงเออจริง
เออตกใจ
เสียงนะ
รู้สึกขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เป็นงานคู่เหมือนที่บอกว่าเป็นงานคู่งานแรกก็ จริงๆก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่ามันไม่เคยออกแบบคู่กันอย่างเงี้ย แต่ว่า
ห้างระเบิด
แต่ว่าด้วยความไว้ใจกันอยู่แล้ว เรารับส่งกันโบ๊ะบ้า
เอออยู่แล้ว
อยู่แล้วล่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะสนุกเหมือนที่เราสนุกด้วย
อุ้ย
เราเหมือนแม็กกี้มาเหมือนกัน แบบว่า จะพูดก็พูดพร้อมกันจะทำก็ทำพร้อมกัน
พรุ่งนี้พี่พี่งานเยอะกันนะ
โคตรแอคอะ
โคตรเท่
โคตรแอคอะ
โคตรแอคโคตรแอค
มาช้าเนาะ
ช้ามากคือรอนานมาก
ช้าเกินอะ
มาแต่โทรศัพท์หมายความว่าอะไรตัวแบบ
ไม่ไม่ไม่คือ
เราไปเอาของ
เราไปเอาของเขามากันนานแล้ว เราเพิ่งมาถึงเราเพิ่งเสร็จงาน
อันนี้คือหลังแบบหลัง
หลังหลังออกงานแล้วก็มากินข้าวกันปะ
ว่าหรือว่า
ข้าววันเกิด
จะบอกหรือเปล่าหรือว่าหรือว่า
วันนี้เราลิ้นเปี้ยกันเยอะมากในงาน
เออ
มีอะไรบ้าง
ลิ้นเปียเห็นเห็นเห็นจำได้
มีเพลง
ขยเย่
เออขยเย่ชมพู
แล้วมีอะไรนะเคที่
ขยเย่
เคจี้ขยเย่นะ
ไปกันหมดนะครับก็เออวันนี้ก็
ครั้งแรก
ก็จริงๆก็ happy ดีนะ เพราะว่าแบบทำงานเสร็จมากินเลี้ยง happy ต่อ เออ
แล้ว
โอ้โห
สู้ไปก่อนสู้ไปก่อน ว้าว
เด็กอ้วนจริง
One eternity later.
มาแล้ว
มาแล้วคุณเซฟ
เซฟจริงด้วย
โอเค โอเค good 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 มาช้าพี่เงินมาช้ามาก
หรอ น้องเข้าชิมแล้วเหรอ
ได้พูด
คือผมเห็น เอาง่ายนะ ผมเห็นแต่ถั่วแปบเนี่ย เนี่ยผมเห็นแต่ถั่วแปบ
ทิ้งถั่วแปบไว้
แล้วพี่เงินหายไปไหนอะ
เต้าหูแบบ
พี่เงินแบบโคตรเท่อะ
ข้าวเหนียว โอเค เอามาจกกับยุเก
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
คือเขาสร้างเขาสร้างมาแล้วต้องเป็นกู เคมีมันต้องอย่างนี้
เคมีเคยไปอะ
ไม่รู้หรอกว่าสงครามของขวัญได้เริ่มขึ้นแล้ว
โอเคอ่ะ
โอเคโอเคส่งสงครามของขวัญได้เกิดขึ้นแล้วอ่ะ
เธอจะเอาหลุยหรือจะเอาตุ๊กตาฟันเหยิน
จะเปิดก่อนหรือเปิดหลัง
ได้ไหมอะอยากมี
เพียงอาจารย์
สาธุกันขอบคุณครับเปิดเลยไหม
เอาแล้วได้แล้วแต่แล้วแต่
อยากรู้ว่าค่ะอยากรู้
ขอบคุณนะพี่ชอบมากเลย
ไม่ใช่
ยัง
อันนี้ตัวเทส
ไม่ใช่
มาว้าวขอบคุณนะครับพี่แม็ก
เอ อเป็นอะไร
ครับอ่ะแกะดู
เออ
เฮ้ย
ไงอ่ะ
เตงเตรงเตง
เตรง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 เต
คืออะไรอ่ะสร้อยคอเหรอ
สร้อยข้อมือ
เฮ้ยน่า
รง
สร้อย
สร้อยค
รัก
เชีย
คอ
อ
ข้อมือ
เออ
เออ
ไม่รู้ไง
ขยันเลือก
เออขยันเลือกด้วย
ขยันเลือกแปลว่า
เออ
อ่ะลอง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 
ดีไหม
อ่าลองลองดูเลย
คอลอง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 
ไหนๆก็สแวักขนาดนี้แล้วนี่
เออเฮ้ยเข้าเลยอ่ะ
ว่าเท่
โอ้
โอ้ย
เลย
สวยอ่ะ
เท่เออน่ารักเลยอ่
เดี๋ยว
ไปดูกับน้อง
ะ
เฮ้ย
ได้ได้
เดี๋ยวยืมเดี๋ยวยืมเลยนะ
แบ่งกันยืมแบ่งกันยืม
ได้ครับ Happy Birthday Happy Birthday มีความสุขมากครับมีความสุขมากอ่ะอวยพรน้องหน่อยอวยพรน้องหน่อย
ให้ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วพอน้องหน่อย
แค่ แค่ได้มีบาสอยู่ในชีวิตก็เป็นเกียรติมากๆ
โอ้ยพี่
โอ้
ทำไมอบอุ่น
รักอ่ะ
เอ
จัง
พี่เงินพูดดีอ่ะ
อ
จะฝันถึงเลยว่าแบบอะไรวะ
เออ
<laughs> มาคิดไม่ทัน
อะไรกับคำนี้
มาคิดไม่ทัน
จบไม่ลงจบไม่ลงดีใจดีใจที่ได้รู้จักกัน
จบไม่ลงจบไม่ลง
เออมาเวซึ้งด้วยว่ะเออ
โอ้ เออแต่จริงๆดีใจที่ได้รู้จักทุกคนเลยแบบ happy แล้วก็สนุกสนานมากในทุกๆวันนะ
เราก็ดีใจที่ได้รู้จักทุกคนเหมือนกันค่ะ
จริงอุ้ยคอมันวิ้งดีจังวะ เท่อะ
หน้าเราคอใครครับ
เออ
นี่คอไม่ใช่ของเราอีกต่อไป
เออเออ เออเท่ว่ะ
นี่โคตรเท่เลยพี่
จริงสวักว่ะ
เชดโด
เขาไม่ไหวแล้ว
เออไม่ไหวมีคนเหี่ยวโอเคขอตัวไปกินก่อน
บัสกินเถอะ อ่ะนิดนึงนิดนึง
ขอตัวไปกินก่อน
อ้าวต่อไปกินก่อน
กินก่อน
ปิดคลิปเลยไหมปิดคลิปเลยไหม
ปิดคลิปเลยปิดคลิปไปเลยอ่ะ
โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับ
เอาไงไงอยากดูอีก
สับอะไรพี่
สับอะไร
สับ
ตื่นเต้น
สับหมูอะไรอ่ะ
เออสับหมูนะฮะ
รักเด็กด้วย
เออ
อ่ายังไงอย่าลืมกดกระดิ่งกิงกองด้วยนะครับ
ได้เลยกดสับตะไคร้ให้
เออโอเค
ผม
เออจะไปว่าไป
เออเกือบละเกือบไป
เออ เออจริงว่า
ฝากติดตามหนึ่งสองสามด้วยนะ
เรื่องไม่ดีแล้วอ่ะนี่เรื่องของซ้ำด้วยนะครับ
บาย
เจอกันครับผมกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปเซลฟี่เซลไฟเซลอะไร ชอบพี่แม็ก
ใช่
happy
อ้ายโอ้โห
ค่ะ น่ารักอ่ะอุ้ยทำไมเค้กก้อนใหญ่จัง
อุ้ยน่ารักอ่ะเค้กก้อนใหญ่สมมงวะสมมงน้องบาสป่ะเธอโอ้ยจบแล้วว่าไวมาก
เค้กก้อนใหญ่มาก เออ จบ
จบแล
อีเวน้ต์งานแรกเอ้ยจำได้นะตอนนั้นก็ก็ส่อง่ใน
ว งานแรกคู
X อยู่ช่วงนั้นช่วงที่แบบ
ฉันยังฉันยังฉันยังไม่ได้ดู
ฉันดูแล้วช่วงนั้นก็
อุ้ยแต่ว่า
ร้องเพลงครั้งแรกไง
ดีอ่ะหมายถึงว่าแบบพอมาออกงานคู่งานแรกเสร็จปุ๊บ
เออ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 
เซอร์ไพรส์ birthday แล้วก็ตอนตอนเย็นก็มากินข้าวกับแก๊งเพื่อนสนิทที่รู้ใจอีกมันแบบ complete ปะ
หวานใจ ปะหวานใจปะ
ยังไงปะมีการให้สร้อยของสร้อยคอพี่เซล
น่ารักดี
น่ารักมาก
สร้อยเราขอไข่
สร้อยเราคอใคร
น่ารัก
ไม่หน้าเราคอใคร
เอาได้เราขอไข่ เพราะสร้อยเป็นของเราอยู่แล้ว
สร้อยมาของเราอยู่แล้วพี่แม่เขาให้เราไง
โอเค อันนี้เป็นคลิปที่เอ่อเอ่อแฟนๆ
ดีอ่ะ
พี่ๆซิโค้ชที่อยากเรียกเรียกเรียกร้องมาอะไรเงี้ยก็
แนะนำมาใช่ไหม อืม
น่ารักค่ะเหมือนเหมือนเหมือนเข้าไปดูใน moment อะไรของนิดหน่อย
น่ารักเขินอะ คือพอมันเป็นงานอีเวนต์แรกแล้วว่ามันได้เห็นความประหม่าของเขานอได้เอ่ย
อืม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 ความแบบ ความแบบใดๆความเขินอยู่อ่ะ
เออใช่แต่คือแต่คือทั้งสองคนเขาก็จับมือผ่านมันมาได้ถึงแม้ว่าจะมีการแบบขย่บ้างชมพูบ้าง
เราก็เขินนะถ้าเป็นงานแรก เออเออ ชมพูบ้าง catchy หรืออะไรก็ว่าไป
ก็น่ารักน่า ค่ะชอบ โอ้ยคลิปนี้ happy มีความสุขค่ะ แล้วตอนนี้หิวละ เพราะว่าอยากกินเนื้อ
เอออยากกินเนื้อ
อยากรู้เลยว่าร้านอะไรเดี๋ยวต้องไปตามหาก่อนนะคะ
แล้วเปิดมา
อยากกินมาก
ฟู
สวยมากเลยด้วยเนาะ
แล้วเค้กก้อนใหญ่มากนะคะ งง
คือมันให้มันใหญ่สมกับความรักที่เขามีให้กันไง
เค้กก้อนใหญ่มาก
อิจฉา
งงมกเออ
มันอิจฉาอีกรอบ
รู้มา โอเค
สาวฮิวกัลยาณีเวอร์
ปะ
โอเคค่ะ
ไปหาอะไรกินก่อนนะคะ
ต้องไปหาอะไรกินแล้วเพราะตอนนี้หิวมากนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ฝากช่อง SydSayDay ด้วยนะคะ บ๊ายบาย